สำหรับวันนี้มาดูวิธีการลงทะเบียน การกู้เงินสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จากธกส.ต้องเตรียมตัวและใช้เอกสารอะไรบ้าง รวมถึงสินเชื่อใหม่ที่จะมีการปลอดเงินต้นนานถึง 2 ปี จากภาครัฐที่เตรียมออกมาตรการทางการเงินใหม่ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เริ่มต้นกันก่อนกับวิธีการกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 กับธกส.โดยจากกรณีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ขยายระยะเวลาขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบให้กับเกษตรกรรายย่อยและลูกจ้างภาคการเกษตร รายละไม่เกิน 10,000 บาท โดยไม่ต้องใช้หลักประกัน สามารถยื่นเรื่องได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 เพื่อช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระให้กับเกษตรกร ลูกจ้างภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ให้มีสภาพคล่องในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่คิดอัตราดอกเบี้ยไม่เป็นธรรม สำหรับผู้ที่สนใจ สามารถขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 ได้ โดยแจ้งความประสงค์ผ่าน LINE Official BAAC Family ที่ @BAAC Family ค่ะ โดยสิ่งที่ผู้ลงทะเบียนจะต้องเตรียมได้แก่บัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์มือถือ และเบอร์โทรศัพท์บ้าน ข้อมูลส่วนบุคคล รวมทั้งที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ เลขที่บัญชีเงินฝากของธกส.ข้อมูลส่วนบุคคลอ้างอิงที่สามารถติดต่อแทนได้ เลขบัตรประชาชน ที่อยู่และรหัสไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือ และเบอร์โทรศัพท์บ้าน และหมายเลข Laser ID หลังบัตรประชาชน โดยเมื่อเข้าไปแล้วเลือกที่การลงทะเบียนการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 แล้วกรอกรายละเอียดเพื่อลงทะเบียน ได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลข Laser ID หลังบัตรประชาชน คำนำหน้า ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ และรหัส OTP สำหรับคุณสมบัติผู้กู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จะต้องเป็นเกษตรกรหรือลูกจ้างภาคการเกษตรที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และสูงสุดไม่เกิน 70 ปี และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยรายละเอียดของสินเชื่อนั้นมีวงเงินรวมกว่า 10,000 ล้านบาท กำหนดวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ต้องใช้หลักประกัน เป็นเงินกู้แบบคลีนโลน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ปลอดชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย ในช่วง 6 เดือนแรก ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปี ใช้รายงานข้อมูลเครดิตบูโรแบบมีสกอร์ประกอบการพิจารณา โดยธกส.แจ้งว่าเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และเว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข ผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 ผ่าน LINE Official BAAC Family และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ Call Center 025555555 ได้จนถึงวันที่30 ธันวาคม ได้ถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2535 ค่ะ และล่าสุดทางภาครัฐได้เตรียมตัวออกมาตรการทางการเงิน เป็นสินเชื่อปลอดเงินต้นอย่างน้อย 2 ปี ซึ่งรัฐเป็นผู้รับภาระดอกเบี้ย มาตรการเสริม โดยเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โพสต์เฟซบุ๊กถึง 10 มาตรการช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครน ระยะเวลา 3 เดือน ว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ ผมมีความห่วงใยกับสถานการณ์ปุ๋ยขาดแคลน เนื่องจากใกล้เริ่มฤดูการเพาะปลูกแล้ว จึงได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์สำรวจปริมาณปุ๋ยที่มีอยู่ในสต็อก และการจัดหาปุ๋ยเพิ่มเติมไม่เพียงพอ ทั้งนี้ในปัจจุบัน ผมทราบดีว่าพี่น้องประชาชนประสบกับหลายปัญหาในเวลาเดียวกันเป็นผลมาจากโควิด และซ้ำเติมด้วยสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ส่งผลกระทบหลายเรื่อง ทั้งพลังงาน ราคาสินค้า การขาดแคลนวัสดุ ต้นทุนเงินเฟ้อ การกักตุนสินค้า โดยขณะนี้รัฐบาลได้ออกมาตรการด้านพลังงาน และมาตรการช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับความเดือดร้อนไปบ้างแล้ว ตามกำลังที่มีอยู่ ซึ่งจำเป็นต้องพุ่งเป้าเฉพาะกลุ่มเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการ หรือสร้างความเดือดร้อนจนเกินไปนัก สำหรับเรื่องปุ๋ยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประสานงานกับภาคเอกชนที่ประกอบธุรกิจนำเข้า เพื่อหาหนทางนำเข้าเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุด โดยราคาอาจจะต้องแพงขึ้นบ้าง รัฐบาลก็มีแนวคิดว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไรบ้าง เช่น ใช้มาตรการทางการเงิน ช่วยปล่อยเงินกู้พิเศษ เงินกู้ระยะยาว ดูแลเรื่องดอกเบี้ยเป็นต้น ซึ่งท่านนายกได้มอบแนวทางสำคัญในการบริหารจัดการปุ๋ยว่า 1 ปุ๋ยจะต้องไม่ขาด รัฐบาลต้องหาปุ๋ยเพิ่มเติมจากต่างประเทศเข้ามาให้เพียงพอ 2 ราคาปุ๋ยต้องเป็นราคาที่เกษตรกรสามารถรับภาระได้ ซึ่งอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลจะอุดหนุนทั้งหมด ก็จะเป็นการแบกภาระทางการคลังของประเทศมากจนเกินไป ในขณะที่รัฐบาลยังคงต้องบริหารงบประมาณและแก้ปัญหาด้านอื่นๆไปพร้อมๆกันด้วย ดังนั้นแนวทางที่เป็นไปได้ คือรัฐบาลจะหาแหล่งสินเชื่อให้กับเกษตรกรรายย่อย โดยให้เกษตรกรรับผิดชอบตามราคาจริงที่ยอมรับได้ รัฐบาลกำหนดให้มีระยะเวลาผ่อนผัน หรือ grace period ที่เกษตรกรไม่ต้องจ่ายต้นอย่างน้อย 2 ปี ประกอบกับรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระด้านดอกเบี้ยแทนเกษตรกร ซึ่งได้กำชับว่าการดำเนินการตามมาตรการนี้จะต้องไม่เปิดโอกาสให้มีบุคคล หรือกลุ่มใดเข้ามาหาผลประโยชน์ หรือนำเข้าปุ๋ยที่ไม่มีคุณภาพ นอกจากนี้ทางเรื่องปุ๋ยเรื่องพลังงานที่ราคาแพงขึ้น ได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณและกระทรวงการต่างประเทศ ให้ประสานงานกับต่างประเทศ ว่าจะสามารถให้การสนับสนุนในเรื่องนี้อย่างไรได้บ้าง รวมทั้งเรื่องดูแลการส่งออกผลิตผลทางการเกษตรและผลไม้ ที่มีปัญหาการส่งออกไม่สะดวก สินค้าตกค้าง คอนเทนเนอร์ไม่พอเพียง การตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานที่ปลายทางเข้มงวดมาก จากสถานการณ์โควิด-19 ไปจนถึงการขนส่งทั้งทางอากาศ รถไฟและน้ำที่ล่าช้า จนอาจทำให้สินค้าการเกษตรและผลไม้เสียหาย ก็ทำให้คณะทำงานเร่งแก้ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ ร่วมกันทุกกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเร่งพิจารณาหามาตรการที่เหมาะสม ไม่ให้เกิดภาระด้านงบประมาณ จนเกิดผลกระทบกับกิจกรรมอื่นๆ ที่ต้องดำเนินการอยู่แล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องปุ๋ย แม้ว่ารัฐบาลจะมีแนวทางเรื่อง BCG โดยส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัย และเตรียมเปลี่ยนผ่านไปสู่เกษตรกรอินทรีย์ในอนาคต ซึ่งต้องทำโดยเร็วที่สุด เนื่องจากปัจจุบันเกษตรกรไทยบางส่วนยังคงจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต และข้อจำกัดเรื่องราคาที่เป็นต้นทุนการผลิตอีกด้วย และอีกประเด็นสำคัญ คือการลดโลกร้อนที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีในภาคการเกษตรยังเป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบัน และอนาคตต้องเร่งวิจัยพัฒนาปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพ มาใช้ทดแทนปุ๋ยเคมี และสร้างผลผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์ให้ได้มากที่สุดในอนาคต ตรงกับความต้องการของตลาดโลกที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ